Ella quiere que la haga suda, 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 suda. Ella quiere que, quiere que la haga sude, quiere que la haga sude, quiere que.
สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็ได้ของเล่นใหม่อีกนะครับ วันนี้ผมจะมาเดินสาย Cat หก นะครับ เป็น outdoor นะครับ จากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งนะครับ อ่าเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้ผมใช้มือเดียวถ่ายนะครับ อ่ะ นะครับ ฮัลโหลนะครับ อ่าทีนี้ผมจะต่อสาย Cat หก นะครับ ที่เป็น outdoor นะครับ เราก็ปอกออกตามปกตินะครับ สายมันจะแข็งหน่อย นะครับ นะครับ ตัวนี้จะเป็น ตัวที่ส่งสัญญาณตามตึก นะครับ มันจะมีฉนวนสองชั้นนะครับ ตัวที่เป็น พลาสติกแข็งกับพลาสติกหุ้มตัวอ่อนนะครับ สายพวกนี้จะคุณภาพดีหน่อยนะครับ ข้างในก็จะมีเคเบิล นะครับ สาย เอ็น นะครับ เวลา ยืดหยุ่นนะครับ แล้วก็มีตัวพลาสติก ก็ตัดทิ้งเลยนะครับ ทีนี้ก็จะมา ต่อสายนะครับ คู่แรกนะครับ ขาวส้ม แล้วก็มาที่ขาวเขียว นะครับ แล้วก็มาที่ น้ำเงิน ขาวน้ำเงิน นะครับ แล้วก็เขียว ขาวน้ำตาลนะครับ อันนี้ผมจะต่อผ่านสวิตช์สองตัวนะครับ หัวท้ายมันก็ต้องเหมือนกันนะครับ ทีนี้ตัว Cat หกเนี่ยมันจะมีตัวสองอันนะครับ ตัวหัวมันจะใหญ่หน่อยนะครับ เข้ากับสาย Cat หก นะครับ เนี่ย เห็นไหมครับปึ๊บ อ่ะทีนี้เราก็มาตัดหัวมันเท่ากันนะครับ ดึงปกติก่อน อ่ะนะครับ สอดไป ตัดให้เรียบเท่ากันนะครับปึ๊บ สำหรับคนที่จะไปต่อเน็ตอยู่บ้านนะครับ ลองทำดู อ่าเห็นไหมครับมันก็จะแยกสีตามที่เราเลือกนะครับ ทำให้เท่ากันเสร็จปุ๊บแล้วก็สอดตัว หัวเข้าไปนะครับ มันจะดันเข้าไปพอดีเห็นไหมครับมันจะชนพอดีเลยกับข้างบน นะครับค่อยๆทำนะครับ ดันให้สุดนะครับ ถ้ายังไม่ได้ก็ขยับอันนี้มาอีกนะครับ เห็นไหมครับ กะว่าให้หัวนี้ชนแล้วก็ตัวสายสีดำเข้าไปล็อกกับตัวนี้ นะครับตัวนี้ นะครับ เราขยับมานะครับ ปึ๊บทำไม่ได้ อ่ะถือว่าเราเท่ากันแล้วนะครับ ถ้าวัดขนาดตอนแรกเห็นไหมครับสายมันไม่ได้นะครับเราขยับไปตัว นี้มาอีกรอบนะครับ ดูนะครับ ถ้าเราขยับหัวนะครับวัดขนาดแล้วมันไม่ได้นะครับเราดูนะครับปึ๊บ มันสายมันล้นออกมานะครับ เราก็ขยับหัวใหม่ นะครับ ขยับเข้ามากะว่าเราจะให้เส้นสีดำมันชนกับตัวนี้ นะครับโอเคแล้วเราได้ขนาดเสร็จเราตัดเลยครับ เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะครับ ถ้าของใครที่จะต่อสาย lan เองไม่ต้องซื้อหัวนะครับถ้ามีสาย อยู่บ้านนะครับ อ พอได้เสร็จนะครับเราก็ดันเข้าไปดู นะครับ ตัวสีดำจะเข้าไปพอดีนะครับดันให้สุดนะครับให้หัว ตัวนี้มันชนกันนะครับ วัดให้เสร็จครับ ย้ำ รอบ ขีด นะครับทีนี้ก็เสร็จนะครับ แคทหกเรียบร้อย นะครับเดี๋ยวมาดู อีกฝั่งหนึ่งนะครับ อ่ะนะครับทีนี้ผมก็จะมาต่อให้ดูฝั่งหนึ่งนะครับอันนี้คือตัวเก่าที่มันขาดนะครับมันเสียไปแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะใช้ตัวนี้นะครับเสียบที่พอร์ตยี่สิบสี่ นะครับพอร์ตที่แรงที่สุดนะครับ แล้วก็รอดูสัญญาณไฟตรงนี้นะครับอันนี้ผมอยู่ที่สูงถ่ายมือเดียวอาจจะมีปัญหาหน่อย ทีนี้เราค่อยมาเช็คสัญญาณนะครับพอร์ตที่ยี่สิบสี่นะครับตัวส่ง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเน็ตจะวิ่งถึงหนึ่งจิกไหม นะครับ อ่ะ ค่อยๆมาดูกัน อีกฝั่งหนึ่งก็เรียบร้อยแล้ว นะครับ ทีนี้ผมก็จะเสียบที่พอร์ตยี่สิบสี่เหมือนเดิม นะครับไอ้ตัวนี้ อ่ะ นะครับ มาดูสัญญาณกัน ตัวยี่สิบสี่ขึ้นแล้ว นะครับ ก็ใช้ได้นะครับ เขียวทั้งสองทาง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสัญญาณเน็ตกัน ตัว Cat หก นะครับ นะครับ ทีนี้ผมก็จะเชื่อมต่อ wireless นะครับ ผมจะใช้เสาสอง นะครับ ไอ พี วาย สอง นะครับ ปึ๊บ อันนี้เชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ เรามาเช็คสัญญาณ wireless กันนะครับ ผมใช้ของ เอ ดี เอส แอล Thailand นะครับ ปึ๊บ มาดูนะครับ wireless จะวิ่งเท่าไหร่ นะครับ ส่วนถ้ามันช้าเดี๋ยวผมไปเซตตรงเซิร์ฟเวอร์ก็น่าจะหาย โอเคครับ wireless มาแล้วนะครับ เสาหนึ่งไม่เกินร้อยเมกก็น่าจะได้อยู่นะครับ อันนี้ผมใช้มือเดียวถ่ายอาจจะมีปัญหานิดนึง นะครับ โอเคละ ใช้ได้ปกติแล้วครับ